วันนี้ก็อีกหนึ่งคัน เมื่อกี้เราส่งไปแล้วหนึ่งคัน อันนี้ก็มาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นชุดเดียวกันนะครับ เป็นชุดโปร ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท อ่า แคปหน้าจอกันได้เลยนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ ทั้งชุดเป็นของแบรนด์ Exart หมดเลยนะครับ ซับวูเฟอร์เป็นยังเป็นรุ่นเล็กอยู่นะครับ อ่า แต่รุ่นนี้ขายดีที่สุดเลย เพราะว่าราคานั้นไม่แรงนะครับ รุ่นนี้ต่อให้เป็นรุ่นเล็กเนี่ย รถเราก็เนี่ยก็บวมเป็นปี๊บแล้วครับ อ่า เสียงกลางนะครับ เป็น Exart นะครับ เป็น แปด นิ้วรุ่นท็อปสุด เรามาลองฟังเสียงกันสำหรับคันนี้นั้นเพิ่มเติม Power Amp จาก หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง เป็น สามพันจุดหนึ่ง ดิจิตอลนะครับ จากค่าย Exart นะครับ บวกจากชุดอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งในชุดเดิมเนี่ย ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย เนี่ย เบสก็ถือว่าดังมากแล้วนะครับ ได้เบสที่มีความนุ่มลึกมากแล้วนะครับ แล้วก็มีพลังมากอยู่แล้ว คันนี้ลูกค้ามีงบประมาณเหลือ ถามว่าอัพอะไรได้อีกนะครับ ก็เพิ่มเติมเป็น Power Amp สามพันจุดหนึ่ง นะครับ เสียงเบสเนี่ยได้มากกว่าเดิมอีกเป็นเท่าตัวเลย เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันนะครับ บันทึกกันริมถนนสุขุมวิทนะครับ
พ่อรวยเจ้าขาลูกบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเมื่อคนที่ฮักจนเอิ้นแฟนได้ฮักสุดใจเพิ่นไปบ่มา ทิ่มกันซื่อๆตั้งแต่เริ่มโควิดเพิ่นปิดทุกช่องทางเอิ้นหา
เบสลึกมากครับ
เนวิเกเตอร์น้ำตา
นุ่มมากครับ
จึงพาลูกมาวัดตะโก ปาดน้ำตากราบพระอาจารย์แก้วมงกุฎดอกแก้วสวมแล้วร้องไห้โฮวัดตะโกช่วยลูกได้ไหม เลขรุ่นใดเหรียญรุ่นใดมันใช้สวมให้อกหักเสียความฝันเสียคนหักให้ท่องคาถาบทใดสิ่งที่ฝันทยอยหลุดมือพ่อรวยคือที่พึ่งแห่งใจลูกมาวอนตามเขามาคืนให้ได้พ่อรวยก็ข้างลูกทีผู้คนล้นหลามมา ชมวัดงามมากราบพ่อรวยอำเภอภาชีจึงงดงามด้วยมีทั่วมุ่งมาพึ่งบารม
บันทึกติดถนนสุขุมวิทนะครับ
ี
พื้นที่ที่มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะๆนะครับ
ร่มเย็นเหมือน
แต่ชุดนี้ก็ยังให้เสียงได้มีความคมชัดมากๆครับ
พ่อรวยร้อยพรตรงนี้
เรายืนในระยะนี้เราถึงขั้นต้อง
ทุกคนมาขอความมั่งมี
ตะโกนข้างหูกันเลยทีเดียวนะครับ เสียงกลางรุ่นท็อปสุดจากค่าย
แต่ลูกคนนี้มาขอคนรัก
เอ็กซ์ อาร์ครับ ตัวนี้เทียบเท่ากับลำโพงอ่ารุ่นเล็กของ เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยประมาณ สี่ห้า คู่เลยทีเดียว ถึงจะได้ทำความดังเท่ากับตัวนี้หนึ่งคู่นะครับ ยืนตรงนี้ครับ เราจะรับรู้ได้ถึงเสียงเบสที่มาปะทะตัวเรานะครับ เสียงเบสที่ลงถึงพื้นดินกันเลยทีเดียวที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับ เราก็จะสัมผัสได้ถึงความสะเทือนที่มันตามเนื้อเบสกันเลยทีเดียวนะครับ ในรูปแบบที่ยังคงนั่งได้สบายนะครับ ไม่ต้องรื้อเบาะก็สามารถได้เบสที่มีพลังเนี่ยนะครับ ทัดเทียมกับตู้พื้น หรือได้มาก ได้ดังกว่าตู้พื้นด้วยนะครับ
อาบน้ำตากราบพระอาจารย์แก้ว มงกุฎดอกแห้วสวมแล้วร้องไห้โฮ วัดตะโก ช่วยลูกได้ไหม เลขรุ่นใด เหรียญรุ่นใด เพิ่นใช้สูบให้อกหัก เสียความฝัน เสียคนทำ ให้ท่องคาถา
ครับถ้าเกิดตู้พื้นเนี่ยทำไม่ได้ปริมาตรเนี่ยโดยที่เราอยากจะให้นั่งสบายๆเนี่ยมันก็จะเตี้ยแล้วพื้นที่ตู้เนี่ยมันก็จะได้ปริมาตรเนี่ยน้อย ทำให้เราได้เสียงเบสเนี่ยคือไม่เต็มร้อยนั่นเอง ฉะนั้นตู้หลังเบาะเนี่ยนะครับ เราพัฒนามาอย่างยาวนานเนี่ยนะครับโดยตู้เนี่ยเราทำให้มันได้ปริมาตรที่ ลงตัวที่สุดแล้วนะตอนนี้แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงทุกอย่างเลยนะครับในเรื่องของเบาะ เดี๋ยวเราพาไปดู สี่ประตูนะครับเราติดตั้งเยอะที่สุดในไทยละในชั่วโมงนี้นะครับหนึ่งปีเนี่ยเราติดตั้งกันเกิน หนึ่งพัน คัน นะครับวันหนึ่ง สามสี่ คันที่เราติดตั้งกันเรามีติดตั้งกันทุกวันจริงๆท่านเรามาที่ร้านเราได้เราติดตั้งกันทุกวันถ้าเกิดใครที่ติดตามทางเพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks sound ท่านจะรู้เลยว่าที่เนี่ย ติดตั้งกันทุกวันจริงๆนะครับแล้วก็เป็นต้นฉบับ เครื่องเสียงสี่ประตูเนี่ยของแท้เลยนะครับระวังนะครับในรูปแบบงานติดตั้งที่ อ่าเป็นงานที่ลอกเลียนแบบเนี่ย นะครับระวัง ระวังนะครับฉะนั้น ถ้าอยากได้ของแท้เนี่ยครับต้อง Ks sound ชลบุรีเท่านั้น เท่านั้นนะครับก็จะมีโลโก้ สังเกตได้เลยว่าก็จะมีโลโก้ของ Ks sound ชลบุรีเนี่ยนะครับที่จะยืนยันได้เลยว่าอันเนี้ยเป็นของแท้ นะครับแล้วก็นะครับ ในรูปแบบงานติดตั้งเนี่ยก็จะมีความเรียบร้อยมากๆนะครับ แล้วก็ทุกคันเนี่ยจะมีมาตรฐานงานติดตั้งเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะ ชุดไหนคันไหนก็แล้วแต่ในเรื่องของมาตรฐานงานติดตั้งเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างทุกจุดนะครับ ในทุกชุดไม่ว่าจะเป็นชุด สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น ไปจนถึงชุดเป็นหลักแสนในเรื่องของการใช้อุปกรณ์เนี่ยอย่างเช่นสายไฟเนี่ยนะครับสายลำโพงสายสัญญาณเนี่ยก็ยังคงเป็นเกรดเดียวกันฉะนั้นเรา จัดชุดโปรโมชั่นของเราเนี่ยนะครับ ของเราเนี่ยพร้อมติดตั้งแล้วโดยที่ท่านเนี่ย กำเงินมาเท่านี้ท่านได้ฟังเสียงแล้ว นะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยอยากที่จะ เพิ่มเติมในเรื่องของงานไฟขอบดอกแบบนี้นะครับก็เพิ่มเติมกันได้ถ้าเกิดใคร อยากเพิ่มไฟที่ประตูแบบนี้นะครับก็เพิ่มเติมกันได้แบบนี้จะเป็นงานตกแต่งเนี่ยจะนอกเหนือจาก นอกเหนือจากชุดโปรโมชั่นนะครับก็เป็นงานเป็นเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง นะครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเสียงฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็เพิ่มเติมกันได้นะครับ คันนี้นะครับ เราใช้เลือกเลือกใช้สายเนี่ยเราต้องดูเลยนะครับว่าใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ ลองวัดนิ้วเลยนะครับเท่านิ้วเลยนะครับนิ้วชี้เราเนี่ยครับ สายใหญ่มากสายเมนเป็นสายทองแดงแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่กับรถเราไปตลอดไม่มีผุไม่มีพังนะครับซึ่งสายแบบนี้นะครับเมตรหนึ่ง นะครับ เมตรหนึ่งนี้ตกประมาณสี่ร้อยกว่าบาทฉะนั้นหนึ่งคันเนี่ย ต้องบอกเลยเฉพาะแค่ค่าสายไฟเนี่ยจุก จุกเลยเฉพาะค่าสายไฟเนี่ย รวมรวมงานติดตั้งเรื่องของระบบสายเนี่ย ราคาเนี่ยเป็นหมื่นแล้วในเรื่องของเกรดสายไฟบางทีบางคนมองไม่รู้ว่าทองแดงแท้ไม่แท้ร้านค้าบอกแท้หมด แต่บอกเลยว่าวิธีการที่เราดูว่าแท้ไม่แท้ก็คือตัดสายไฟให้ขาด แล้วก็ดูข้างใน นะครับถ้าทองแดงปลอมเนี่ยมันจะแดงเฉพาะข้างนอกแล้วข้างในจะเป็นสีขาวถ้าทองแดงแท้เนี่ยมันจะ แดงไปถึงข้างในแต่ถ้าเกิดเป็นช่างเนี่ยจับขึ้นมาเนี่ยรู้เลย รู้เลยว่าแท้หรือปลอมนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันจะไม่เหมือนกัน ทองแดงปลอมเนี่ยจะเบามากนะครับทองแดงปลอมเมตรหนึ่งประมาณยี่สิบกว่าบาทฉะนั้นราคาเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับค่อนข้าง ต่างกันเรียกว่าลิบโลกเลยในเรื่องของงานแท้กับงานเทียมเนี่ย ก็ ต้อง ติดเครื่องเสียงเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีถูกหรอกแล้วก็ไม่มีแพง ทุกชุดเนี่ยต้องบอกว่ามันสมราคาบางทีมันถูกเกินไปเนี่ยท่านก็ต้องชงนคิดแล้วว่าเอ้ย ทำไมมันถึงถูก นะครับมันต้องมีอะไรแหละ ที่มันถูกนะครับ มันต้องมีอะไรแหละที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนี่ย ลดเกรดลงไปหรือเปล่าหรือ อะไรหรือเปล่านะครับ อย่างงานชุดเนี้ยนะครับเรามีงานแดมที่ประตูเนี่ยทุกบานเลยนะครับเป็นงานแดมฟลอย นะครับก็ มีแถมให้ มีแถมให้ รอบคันเลย เฉพาะงานแดมอย่างเดียวเนี่ยก็ สี่ห้าพันแล้วในเรื่องของ ราคาของแดมที่เราแถมไปให้ฟรีๆข้างในชุดแบบนี้ ของเราเนี่ยจัดชุดโปรโมชั่นเนี่ยคือครอบคลุมทุกอย่างแล้วโดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องมาเติมนู่นเติมนี่แล้วนะครับ ค่อนข้างครบนะครับเพราะว่า เราอยากให้ท่านเนี่ยได้ฟังเสียงที่ดีโดยที่ท่านเนี่ยไม่ต้องมาลื้อเข้าลื้อออกกันบ่อยๆนะครับก็ คงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจเครื่องเสียงดีๆแบบนี้นะครับ ใครอยากทำความรู้จักว่าชุดนี้มีอะไรบ้างอ่ารายละเอียดเป็นยังไงเข้าไปคุยเพิ่มเติมไปที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับคิวสำหรับปีนี้นะครับวันนี้เราบันทึกในช่วงเดือนกันยายนคิวปีนี้เต็มแล้ว เต็มไปถึงเดือนธันวาแล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่อยากจะจองคิวจองตอนนี้นะครับจะได้ทำในช่วงของปีหน้า มกรากุมภามีนานะครับแล้วก็เมษา อยากให้อดทนอดใจรออดกลั้นเพราะว่าทุกๆคันที่มาทำกับเราอย่างเช่นคันนี้จองกันมา สามสี่ เดือนกว่าจะได้ทำไม่มีคันไหนจองมากันได้เดือน หรือจองกันแล้ววันสองวันได้ทำไม่เคยมีมาก่อนสำหรับ Ks Sound ชลบุรีจองกันทีเป็นครึ่งปีกว่าจะได้ทำ อดทนรอกันเถอะครับ ผมอยากให้ท่านได้สัมผัสเครื่องเสียงที่มีคุณภาพจริงๆนะครับอยากให้ท่านได้ สมหวังในเรื่องของอยากที่จะมีเครื่องเสียงดีๆสักชุดในชีวิตนะครับบางคนเนี่ยเป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลยว่าโตขึ้นเนี่ย ผมจะมีงบ ผมมีงานทำผมมีเงินเนี่ยผมอยากจะได้เครื่องเสียงดีๆสักชุด อันเนี้ย ไม่อยากให้ฝันสลายเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยอดทนรอ นะครับบางคนเนี่ยรีบเร่ง มีเงินแล้วก็อยากจะทำเลยแล้วก็แบบ เจ็บซ้ำเจ็บซาก จ่ายเท่าไหร่ก็ไม่จบสักที นะครับหมดเป็นแสนสองแสนก็ยังไม่จบอันเนี้ย อันนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเนี่ยรีบมากเกินไป ฉะนั้น ทุกอย่างเนี่ยของที่ดีเนี่ยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆทุกอย่างเนี่ยต้องต้องต้องใช้ความอดทนทั้งหมดแหละนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้สุดท้ายขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับก็รู้จักใครที่อยากจะทำเครื่องเสียง นะครับสี่ประตูก็แนะนำมาที่ Ks Sound ชลบุรีเท่านั้น นะครับ ขอบคุณครับ